อากาศบริสุทธิ์ยามเช้าพี่น้อง
ตายแล้วโทรศัพท์ คิดไปเลย เออ
เขา กำลังงาม สวัสดีจ้าพี่น้อง เพื่อนทุกคน เพื่อนไกลเพื่อนไกลเพื่อนในประเทศต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ
คุณ
โอ้ยบ่ได้พ้อหน้ากันดนพี่น้อง ห่างหายไปดนละ ขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อจ้า เข้ากับ ถืกแสงพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะแสงตะเวนขึ้นสูงเติบ กกไม้บังเนาะจ้ะเนาะ
คิดว่าตัวอะไร
ฝนก็ตกเมื่อคืนเขา มีแต่กอใหญ่พี่น้อง ยอดผักบุ้งก็ใหญ่เลย ยอดผักบุ้งก็งามกอเขาก็ใหญ่
คิดว่าไหนก็อยู่ตาบอดไว้เจ้าเลย มึงคิดเอาสุดดิ
ห่างหายไปดน ได้ลงคลิปพี่น้องคือฮอด เพื่อนๆทุกๆคนนั่นล่ะค่ะ
เออเดี๋ยวไปบวชหนึ่งสองสามสี่
เพื่อนไกลเพื่อนไกลเพื่อนในประเทศต่างประเทศก็ได้
หกเจ็ดแปด
คือฮอดแฮง
แล้วก็จะไปเอง แล้ว
บ้านนี้ จักสิว่ายากอีหยังพี่น้อง ยายก็บ่สบายพ่อบ้านก็บ่สบาย
แม่
ไปไสมาไสก็ลำบาก คือฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่านั่นล่ะ บ่ได้ถามข่าวกันดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เขาเพิ่นถืกฝนโอ้งามพี่น้องมีแต่กอใหญ่ๆเลย น้ำก็หลาย บ่หันลงน้ำดอกพี่น้องน้ำมันเลิก
ของพระที่ไม่เชื่อ ไม่เป็นเรื่องที่หนังไม่
อีกบ่โดนนานก็ได้กินข้าวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง มันถืกแสงอันนี้เด้อพี่น้อง ถืกแสงตะเวน แต่เขามันก็เขียวงามเลยจ้ะนี่ สูงแล้ว บ่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งเลย ฝนก็ตกดีแห้งยอดเขาก็มีแต่ น้ำบ้านนี้ อุดมสมบูรณ์แล้วล่ะบ้านนี้ เขางามพี่น้อง บ่กล้าลงน้ำดอก ให้เบิ่งกอเขาเนาะจ้ะเนาะมีแต่กอใหญ่ๆพี่มาทางพี่ กันนี่ ยอดผักบุ้งก็มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงคือเก่า อยากไปเล่นนำพี่น้องก็พอได้ไป มีหยังกะติชมมาเด้อจ้าเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเพื่อนๆทุกๆคน บ่ได้ไปเยี่ยมยามถามข่าว อยากนำ คนป่วยคนบ่สบายเนาะจ้ะเนาะ อาการก็ไข้แน่แล้วล่ะจ้ะ ก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปตัวเองก็บ่สำบายคือกัน เมื่อ บ่สำบายก็ แม่บ้านก็บ่สำบายคือกันเนาะจ้ะ เอาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็ติชมมาเด้อเพื่อนๆทุกๆคน อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยกันทุกคนนะจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า